แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
จอร์จ มึงแม่งมันดีว่ะจอร์จ คราวหน้าเราลองซัดกันจัดๆสักทีนะ
เอ็งกำลังทำอะไรอยู่เหรอ เจ้านาย
จ้ากูอยู่ไหนไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
This is a book.
ประเดี๋ยวเนี้ยไอ้พิสูจน์ที่ฉันเห็นละ ว่าใจหน้าเฮียก็เฮียได้เหมือนกัน
แล้ววางน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า
คนเจ็บ หัวใจคนเจ็บว่างหรือเปล่า
จะทำการใหญ่ใจต้องเหี้ยม แต่ถ้าใจไม่เหี้ยมหมอมาหายไปนี่ซวยเลย
การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ มันมีอีกพิธีหนึ่ง แถวนี้มีดอกไม้ไหมล่ะ
เพลงมีอยู่สองแบบคือ อาร์ เอส กับแกมมี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
บอกให้หยุด ใครมีหอยส่งมาให้หมด
ทำเชี่ยอะไรใส่ไนกี้
เอะอะอะไรก็หงแดงหงแดง ทำไมโยมไม่คิดถึงอาร์เซนอล โอ้ย
แค่เห็นกันไกลยังรู้สึกถึงการจากกันไกล
เฮียมึงแทงกูไหมเนี่ย กูรำคาญ
เล่นกีตาร์มือซ้าย ยังกับเคิร์ตโคเบน
วันไหนเอ็งได้ทำงานที่กรุงเทพ วันรุ่งขึ้น เอ็งตื่นขึ้นมาแล้ว เอ็งจะมีหางงอกออกมาจากก้น
นึกออกแล้ว เพื่อนเพื่อนกลุ่มอโอ้
ผาราตรี ดอกไม้แห่งรัตติกาล ผู้ไม่หลับไหลเท่านั้น ที่จะได้สัมผัสกลิ่นหอมของมัน
เมื่อคนที่เรารัก กลายเป็นคนรักของเพื่อน ที่เรารักที่สุด
จอห์นคะ กว่าคุณจะได้ยินเสียงฉัน ตัวของฉันก็คงไปอยู่นิวยอร์กแล้ว อีกครั้งแล้วสินะ ที่ฉันต้องโยกย้าย
เอาผมไปฆ่าให้ตาย ผมก็รักคุณ
เจ๊ตัดยางเราทำไมอ่ะ
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
ไม่ชอบกินผักทำไมไม่บอก
แฟนเขาไม่ได้มีให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรอกนะเว้ย เขามีเพื่อให้รู้ว่ายังมีอีกคนที่ยังรักเราอะ
ไม่ลืมไม่มีหรอก มีแต่ลืมช้า กับลืมเร็ว
ทำไมพี่ไม่กอดกันน่ะ ง่ายกว่าตั้งเยอะ กอดกัน จูบกัน มีเซ็กกัน
คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่
ฉันรักแกว่ะ
เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
เราคงคบกับมิวเป็นแฟนไม่ได้อะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักมิวนะ
มันเหมือนแบบ เธอแค่มาขอโทษแล้วเธอก็รอดเลยอะ แล้วเราก็ต้องให้อภัยใช่ไหม คือถ้าเราไม่ให้อภัยก็กลายเป็นเรื่องของเรา
ผมจะจะไปคอยคุณที่ ข้างทางช้างเผือก
อามกินตับซะสิ อย่าเหลือทิ้งไว้
แล้วถ้ากูตายไปนะ กูจะกลับมาหลอกไอ้คนนอนกลางเนี่ยแม่งคนแรกเลย
ของแบบนี้ ลองแล้วทำแล้ว มันจะติดตัวพวกมึงไปจนกว่า จะตาย
ถ้าวันหนึ่งเขาตายไป ตัวเองจะอยู่ได้ไหม
สวัสดีครับครูแอน
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอ
มองอะไร ไม่เคยเห็นคนสวยไง
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
คุณไปอยู่ไหนมาต้น ทำไมเราเพิ่งมาเจอกันนั้น
ยินดีที่ไม่รู้จัก
รู้ป่ะ ทายผิดต้องโดนอะไร
โดนอะไร
โดนจูบ
โดนอะไรนะ
โดนจูบ
ยอดรักสลักใจ